ใส่ปุ๋ยใส่ดินเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาปลูกจ้าพี่น้อง เฮาก็เอาต้นดอกคุณนายตื่นสายนี่มาปลูกใส่ในนี่จ้าพี่น้อง เราก็จะทยอยเปลี่ยนกระถางให้มันเป็นแบบนี้หมดเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ากำลังเสียบใหม่ๆ ให้มันติดมันงามก่อน เฮาก็จั่งเอามาเห็นเฮ็ดแบบนี้จ้าพี่น้อง เนี่ย ยายแสงก็มาทำแบบนี้ ก็จะเด็ดเอาในกระถางสีดำๆ นี่ เพราะว่าเสียบมาตั้งนานแล้ว ตรงนี้มันก็เลยติดเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ รอดูตอนที่มันติดเนาะจ้ะ มันก็จะสวยงามน่าดู แต่ว่าเราก็ทยอยทำไปเรื่อยๆ จ้ะ เสียบยอดไปเรื่อยๆ ให้งามให้เต็มกระถางนี่จ้ะ ตัวที่เสียบตอนนั้น ก็ค่อยเด็ดๆ ออกไปเสียบในกระถางใหม่ ทำไปเรื่อยๆ จ้า ให้มันสวยงามหน้าบ้านเนาะจ้ะทุกคน เบิ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกจ้า พริกไอ้นั่น พริกขี้หนู เนี่ยก็จะเป็นหยิบเอามาเสียบ กำลังงามจ้ะพี่น้อง เฮาก็ตกแต่งยอดมันเนาะ ให้มันงาม ดูไป เนี่ย ตัวที่เสียบตอนนั้น เสียบติดเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน งาม อันนี้ก็จะเป็นถั่วเขียวเนาะ ตัวที่มันแก่ก็มี เนี่ยแก่แล้ว ถั่วเขียวเสียบปลูกไว้มันก็เลยกลายเป็นลูก เนี่ยจ้ะ ตัวนี้เสียบติดแล้ว ดูถั่วเขียวติด อันนี้ก็จะเป็นยอดที่ถอดออกมา ดูมะเขือ ดูมะม่วงจ้ะทุกคน มะม่วงงาม